สวัสดีค่ะ มาพบกับคนดวงดีมีโชคในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะเป็นท่านใดกันบ้าง ก่อนที่เราจะมาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นใครในทั้ง เจ็ด วันนี้ อาจารย์รักษ์ขอกำลังใจให้ทุกท่านกดแชร์ แล้วก็ส่งหัวใจมาให้กับอาจารย์รักษ์สักนิดหนึ่ง กดกันแล้วมาดูเลยค่ะว่า สาม ลำดับ คือใครบ้าง สำหรับคนดวงดีมีโชคในลำดับที่หนึ่งเนี่ย อาจารย์รักษ์ให้กับคนที่เกิดวันพุธค่ะ เรียกว่าโชคลาภมาถึงที่เลย มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ได้จับเงินก้อนโตเลยทีเดียวนะ ดวงเศรษฐีจับตัวอย่างนี้นะคะ เรียกว่าต้องรีบหมั่นทำบุญหมั่นให้ทานกันเลยทีเดียว สำหรับเครื่องประดับเสริมดวงเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเงินเอามาติดตัวไว้เลยค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงให้คุณนะคะ เพื่อให้เกิดโชคลาภก็จะมีหลวงปู่ศิลาพระแม่รัศมี การทำบุญนะ ไปวัดไปวาอย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียง ในวันเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับคนพิการ หรือคนที่เขายากไร้ก็ได้ สำหรับสถานที่นะ ไปดูที่หน้าโรงพยาบาลหน้าวัดหรือเทวสถานต่างๆ วันนั้นนะ เสื้อผ้าโทนสีเทาห้ามใส่สีน้ำตาลห้ามใส่ แต่เสื้อผ้าที่เป็นสีมงคลของคุณคือสีเขียว สีครีม แล้วก็สีน้ำตาลอ่อน มาลำดับที่สองของคนดวงดีมีโชค เป็นคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรียกว่าเด่นเรื่องโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่ ใครๆก็พากันเรียกเศรษฐี ดวงดีแบบนี้ต้องหมั่นทำบุญทำทาน ก็จะเป็นการเสริมดวงในตัวเลยทีเดียว สำหรับเครื่องประดับนำโชคเนี่ยให้ใช้ทองคำหรือเครื่องประดับที่เป็นสีเขียว โดยเฉพาะหยกสวมใส่ติดตัวไว้เลยค่ะ การไหว้พระขอพรมีหลวงปู่สวง เซียนแปะลงสีหรือหลวงพ่อบ้านแหลม โดยเฉพาะหลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยบอกได้เลยนะ เน้นเรื่องโชคลาภ สำหรับการทำบุญเสริมดวงให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับยารักษาโรคหรืออุปกรณ์การแพทย์ ถ้าไม่มีเวลาใส่บาตรให้กับเจ้ากรรมนายเวร ถ้าเราจะซื้อให้ซื้อกับคนที่เขานั่งอยู่บนรถหรือสถานที่เนี่ยให้ อยู่ที่ลานจอดรถหรือในวัดก็ได้ วันนั้นห้ามใส่เสื้อผ้าที่เป็นโทนสีกรมท่าสีน้ำเงิน แต่ให้ใส่เสื้อผ้าที่เป็นโทนสีเขียวอ่อนสีแดงเรียกว่าเป็นสีมงคลของคุณ มาลำดับที่สามของคนดวงดีมีโชค คือคนที่เกิดวันศุกร์เรียกว่าช่วงนี้เด่นเรื่องโชคลาภพากันเดินแถวเข้ามาหาคุณ ให้คุณได้รับทรัพย์รับโชคกระเป๋าตุงกันเลยทีเดียว ช่วงนี้คุณจะต้องมีเมตตา กับคนรับค่ากับคนยากไร้กับสัตว์จรจัดต่างๆ มันจะทำให้คุณมีโชคลาภมากขึ้น สำหรับเครื่องประดับเสริมดวงเครื่องเงินค่ะ ติดตัวไว้เลย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะบันดาลโชคลาภให้กับคุณคือพระพรหมธาดาหรือแม่นางตะเคียนหลวงพ่อปากแดง การทำบุญเสริมดวงของคุณเนี่ยอาจารย์รักษ์เน้นให้ออกโรงทานหรือซื้อที่ดินถวายวัด ส่วนการเสี่ยงโชคถ้าจะซื้อให้ซื้อกับคนที่ พิการนะคะ หรืออาจจะเป็นคนสูงอายุคนชราก็ได้ สถานที่เราจะซื้อเนี่ยให้อยู่ใกล้ๆกับวัดให้อยู่ใกล้กับโรงพยาบาล วันนั้นนะเสื้อผ้าในโทนสีดำและสีเทาห้ามใส่ สีมงคลของคุณคือสีชมพูและสีน้ำตาลอมแดง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่ได้กดแชร์แล้วก็ได้ส่งหัวใจมาให้กับอาจารย์รักษ์เป็นกำลังใจได้อย่างดีเลย มาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับคนดวงดีมีโชคว่าจะเป็นท่านใดบ้าง สวัสดีค่ะ